ลาเซีย ดินแดนที่ซึ่งมนุษย์ มอนสเตอร์ และเหล่าภูตอาศัยอยู่ร่วมกัน ภูตจะปรากฏตัวจากการรวมกันของเหล่าธาตุอย่างไฟหรือน้ำ ซึ่งได้อนุญาตให้มนุษย์ยืมพลังเพื่อสร้างเวทมนต์ขึ้นมาได้ นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่มีชีวิตทรงพลังที่รู้จักกันในนามของราชาภูต ผู้ปกครองเหล่าภูตทั้งหมด ที่มีธาตุเดียวกันเหมือนดั่งพระราชาและขุนนาง และเป็นเรื่องที่หายากมากที่พวกเขาจะให้มนุษย์ยืมพลังเหมือนภูตทั่วไป นี่คือเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่ง ผู้ที่ได้รับพรจากราชาภูต อรุณสวัสดิ์ทุกคน อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์จ้า ชื่อของฉันคือเอมิเลียโลแกน ฉันเกิดที่ลาเซีย และเติบโตอย่างสามัญชนในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง แต่แล้ววันหนึ่งฉันก็พบว่าตัวเองได้รับการอวยพรจากราชาภูตแห่งแสง และไม่นานฉันก็ถูกพาไปโรงเรียนชั้นสูงสำหรับขุนนาง นักบุญผู้เป็นที่รักของเจ้าชายหนึ่ง เอมิเลีย ยัยตัวน่ารำคาญ จะทำตัวสูงส่งและยิ่งใหญ่มาจากไหนกัน กะอีแค่พวกเธอได้รับพรจากราชาภูตน่ะเหรอ คอเดีย ช่างชั่วร้ายเหลือเกิน ดูสีผมและผิวของเธอนั่นสิ น่ารังเกียจจัง เด็กผู้หญิงคนนี้คือคอเดีย เธอถือกำเนิดภายใต้การคุ้มครองอันศักดิ์สิทธิ์ของราชาภูตแห่งความมืด หลักฐานก็คือ ทั้งนัยน์ตาและผมสีดำ อีกทั้งยังมีผิวสีแทนซึ่งหาได้ยากยิ่งในลาเซีย และด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เธอตัดสินฉันว่าเป็นศัตรูของเธอ ในที่สุดฉันก็ถูกเลือกให้เป็นนักบุญผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพของอาณาจักร แต่ทว่ากำหนดการแต่งงานทางการเมืองเพื่อความสงบสุขกับอาณาจักรแห่งการเดียที่เป็นศัตรูนั้นกำลังรอคอเดียอยู่ แต่ทุกอย่างก็ยังเร็วเกินไป การสงบศึกถูกทำลาย และสงครามกับอาณาจักรการเดียก็กำลังจะปะทุขึ้นอีกครั้ง เธอถูกบังคับให้ต่อสู้อยู่ในแนวหน้า เพื่ออาณาจักรใหม่ของเธอ และจากนั้นฉันก็ไม่มีทางเลือก ที่จะต้องเอาชนะเธอ เพื่อนำความสงบสุขของราเซีย กลับคืนมาให้จงได้ โศกนาฏกรรมชัดๆ นังบ้า แกเรียกไอ้นี่ว่าอาหารจริงๆหรอ หุบปากไปเลย ก็ฉันยุ่งอยู่กับการเลี้ยงลูกนี่นา เป็นแม่ก็มีหน้าที่ต้องดูแลลูกอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง ฉันไม่ชอบนังเด็กเหลือขอนั่นอีกต่อไปแล้ว แกมาทำแทนซะเลยสิ นั่นไง พวกเขาเอาอีกแล้ว พ่อแม่ของฉันไม่เคยคิดที่จะคุมกำเนิด ดังนั้นพวกเขาจึงรังเกียจสิ่งที่มีชีวิตตัวน้อยๆ ที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุครั้งนั้นอยู่เสมอ ฉันไม่ได้ขอให้พวกเขาคลอดฉันออกมาสักหน่อย น่าเจ็บใจชะมัด แต่ฉันก็คิดว่าฉันต้องพยายาม แล้วก็หยุดพวกเขาด้วย แม้แต่คอเดียนางร้ายจากในนิยาย ก็ยังถูกเกลียดชังโดยคนรอบตัวเธออยู่ตลอดเวลา ยังไงก็ตามฉันเข้าใจเธอนะ ไม่เอาน่า ใจเย็นๆกันหน่อยไม่ได้หรอคะ แม่ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นคะพ่อ ซากุระ มันเป็นความผิดของแก ฮะ เจ็บจัง นี่คือความตายงั้นหรอ งั้นชีวิตของฉันมีเพียงแค่นี้สินะ ข้าเจอเจ้าแล้ว เจ้าเด็กน้อยสุดที่รักของข้า ใครกัน ตัวข้านั้นไม่มีนาม เพราะงั้นข้าจึงหวังว่า เจ้าจะมอบมันให้ข้าสักชื่อหนึ่ง ฉันน่ะเหรอ ใช่แล้ว งั้นก็ เจอราร์ด เป็นชื่อที่ดีมาก เมื่อกี้แค่ความฝันงั้นเหรอ แล้วที่นี่มันที่ไหน เกิดอะไรขึ้น สิ่งสุดท้ายที่จำได้ คือพ่อกำลังเอามีดมาแทงฉัน แล้วหลังจากนั้นก็ ทำไมขยับตัวไม่ได้ หืม เธอเกิดมาพร้อมกับการคุ้มครองของราชาภูตแห่งความมืดแน่เลย ดูสีผมสีผิว แล้วก็นัยน์ตานั่นสิ ดำขลับเชียว ไม่ ฉันไม่เคยเห็นใครคนไหนในลาเซียที่เหมือนเธอมาก่อนเลยแฮะ ฉันเสียใจแทนนายหญิงจริงๆนะ เธอช็อกจนล้มป่วยไปเลย อะไรน่ะ กิ๊ก จริงด้วยเนาะ ยิ่งไปกว่านั้น พวกเธอเป็นใครกันเนี่ย ราชาภูตแห่งความมืดลาเซีย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ในที่สุดเจ้าก็ตื่นเสียที เขาไม่ใช่ผู้ชายที่ฉันเห็นในฝันก่อนหน้านี้ใช่ไหม แว่ ฮะ ทำไมฉันถึงพูดไม่ได้ เจ้าแค่คิดสิ่งที่เจ้าปรารถนาจะพูดก็พอแล้ว พวกเราเหล่าภูตสามารถเข้าใจความคิดของผู้เป็นนายได้ในระดับหนึ่ง แค่คิดก็พอเหรอคะ ถ้างั้น เจอราร์ด โอ้ เจ้าเรียนรู้ได้เร็วดีนี่ นี่คือโทรจิตของพวกเรา ด้วยวิธีนี้จะทำให้เราสามารถคุยกับอีกคนได้ตลอดเวลาไงล่ะ แล้วคุณคืออะไร ข้าคือราชาภูตแห่งความมืด เจอราร์ด ข้าเจอดวงจิตอันสวยงามของเจ้าท่ามกลางขุมนรก ข้าเลยตัดสินใจมอบพลังการคุ้มครองของข้าให้แก่เจ้า อะไรนะ พลังการคุ้มครองอะไรนะ ข้าหมายความว่า ข้าได้ให้พลังแก่เจ้าในฐานะราชาภูตแห่งความมืดแล้วยังไงล่ะ คอเดีย เขาคงไม่ได้หมายถึงในระหว่างฝันนั่นใช่ไหม นี่เขากำลังพยายามบอกฉันว่านี่มันไม่ใช่ความฝันอย่างงั้นเหรอ เดี๋ยวนะ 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 ใครคือคอเดียกันคะ นั่นคือนามของเจ้าไงล่ะ ในฐานะเจ้านายของข้า ข้าจะให้เจ้ายืมพลังการคุ้มครองของข้าเอง คอเดีย เขากำลังพูดอะไร ชื่อของฉันคือซากุระนะ แอะ ใครฟะ อธิบายให้ฉันฟังได้ไหม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เจอราร์ด งั้นก็ได้ นี่คือเมืองที่เหล่าภูต มอนสเตอร์และมนุษย์อยู่ร่วมกัน แผ่นดินนี้มีชื่อว่าลาเซีย เจ้าถือกำเนิดขึ้นในครอบครัวของยุคไลซ่า เช่นเดียวกับภูตของเมืองนี้ พวกเขายึดมั่นในธาตุเพียงชนิดเดียว หรือสิ่งอื่นๆ และพวกเขาถูกปกครองโดยราชาที่มีธาตุเดียวกัน ในขณะที่มนุษย์เกือบทุกคนในลาเซียทำได้เพียงเรียกภูตธรรมดาออกมาให้ช่วยพวกเขา มีเพียงน้อยคนนักที่จะสามารถเรียกใช้ราชาภูตได้ ในการได้รับพลังคุ้มครองของข้าอยู่ เจ้าจะไม่สามารถเรียนรู้เวทมนตร์ธรรมดาได้เลย แต่พลังของข้าเหนือกว่าเวทใดๆเหล่านั้นอีก พรแห่งการคุ้มครองของข้าจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อเจ้าอย่างแน่นอนในอนาคต นี่มันฉากของนิยายที่ฉันเพิ่งอ่านไปไม่ใช่หรอ ในโลกก่อน ฉันได้ตายไปแล้วจริงๆ และจากตัวละครในนิยายทั้งหมด ฉันกลับมาเกิดใหม่เป็นนางร้ายคอเดียงั้นหรอ เอาจริงดิ คอเดียเนี่ยนะ ผู้หญิงที่ถูกส่งออกไปแต่งงาน และจากนั้นก็โดนส่งไปยังสนามรบ และในตอนสุดท้ายก็ถูกฆ่าโดยเอมิเลีย กรรมอะไรของฉันเนี่ย แค่คิดว่าถูกฆ่าตายหลังจากที่โดนเกลียดโดยพ่อแม่ของตัวเองในชีวิตก่อนแล้ว พอกลับชาติมาเกิดในที่นี้ก็ยังจะโดนทุกคนเกลียดและโดนฆ่าตายอีกต่างหาก ตลกร้ายเกินไปหน่อยไหม ไม่ว่าจะไปที่ไหน ฉันก็เป็นได้แค่ตัวน่ารำคาญใช่ไหมนะ ไม่สิ ฉันเคยอ่านเรื่องนี้มาแล้ว ฉันรู้เรื่องนี้แล้ว ฉันรู้แล้วว่าโชคชะตาของคอเดียจะเป็นยังไง ตราบใดที่ฉันทำเรื่องที่ถูกต้อง ฉันก็อาจจะหลีกเลี่ยงฉากจบที่เลวร้ายนั่นได้ เจอราร์ดคะ ตอนนี้ฉันอายุเท่าไหร่แล้ว ก็ประมาณ1 ปีแล้วตั้งแต่ที่คอเดียเกิดมา แค่1 ปี ฉันทำได้แน่ เมื่อมาเป็นคอเดียจากนิยายแล้วล่ะก็ นางร้ายจ้า ก็แค่พัฒนาพฤติกรรมของเธอให้ดีขึ้น ถ้าฉันสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของเธอได้ล่ะก็ บางทีผู้คนอาจจะปฏิบัติกับฉันแตกต่างออกไปก็ได้นะ เอาล่ะ ฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้เข้ากับคนอื่นๆรอบตัวฉันให้ได้ ถ้าพวกเขาทั้งหมดชอบฉันเมื่อนั้น ฉันก็มั่นใจว่าสามารถหนีจากชะตากรรมอันแสนน่ากลัวที่กำลังคอยฉันอยู่ได้แล้ว ขอน้ำชาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ค่ะ ได้ทันทีเลยค่ะ คอเดีย อายุ6 ปี นี่ก็ผ่านมา5 ปีแล้วตั้งแต่ที่ฉันกลับชาติมาเกิด ขออภัยที่ให้รอค่ะ ฉันพยายามหาทางออกจากชะตากรรมต้องสาปของตัวเองแล้วนะ ดิฉันต้องขออภัยอย่างสุดซึ้งจริงๆนะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าเป็นไปได้ช่วยหาอะไรมาเช็ดด้วยได้ไหมคะ แต่ป่านนี้แล้วก็ยังไม่มีอะไร รอบตัวที่พัฒนาไปในทางที่ดีได้เลยสักอย่าง เจ้าเป็นอะไรรึเปล่า คอเดีย นางเมจหยาบคายนั่น ฉันไม่เป็นไรค่ะ เจอราร์ด ทุกคนมองไม่เห็นเจอราร์ดนอกจากฉัน เว้นแต่เขาจะเลือกเปิดเผยตัวของเขาเอง แม้จะอยู่ภายใต้การคุ้มครองของราชาภูตแห่งความมืด ผู้คนก็ยังคงกลัวฉันอยู่ดี ได้แต่ทึกทักกันไปเองว่าเธอไปทำบาปอะไรไว้กันแน่ โดยไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำ มันจะไปมีอะไร ฉันแบกรับตราบาปทั้งหมดของใครสักคนที่ถูกคุ้มครองโดยราชาแห่งความมืด ตราบาปที่ว่านั่นก็คือ ผมสีดำสนิท นัยน์ตาที่ดำขลับ และผิวแทนนั่นไงล่ะ แค่เหลือบเห็นฉัน นั่นก็เพียงพอแล้วที่ทำให้ผู้คนวิ่งหนีไปในทันทีนั้น แม้แต่พ่อแม่ของฉันเองก็ด้วย คอเดีย พี่ขอเข้าไปนะ เกิดอะไรขึ้นรึเปล่า พอดีพี่เห็นเมจคนหนึ่งวิ่งหนีไปน่ะ ท่านพี่เลียม ไม่มีอะไรพิเศษหรอกค่ะ แต่ว่า พี่คิดว่าฉันทำอะไรเหรอคะ ไม่ใช่นะ พี่แค่เป็นห่วงเธอต่างหากนะ คอเดีย ฉันไม่เป็นไรค่ะ ท่านพี่ช่วยไปดูเมจคนนั้นให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ถ้าฉันไปคงทำให้เธอกลัวซะเปล่าๆ ได้ พี่จะไปดูให้ ฉันมั่นใจเลยว่าเมจคนนั้นคงจะลาออกไปด้วยเหมือนกัน สงสัยจังนะคะว่าตอนนี้จะเหลืออยู่เท่าไหร่ 10 คน มันยากจังเลยนะคะที่จะพยายามทำให้ตัวเองเป็นที่ชื่นชอบ ว่างั้นมั้ยคะ คิดแบบงั้นรึ ใช่แล้วค่ะ มีแค่ท่านพี่และพ่อบ้านของฉันเท่านั้นที่ไม่ปฏิบัติกับฉันแบบนั้น ฉันไม่สามารถเปลี่ยนภาพลักษณ์ของตัวเอง หรือแม้แต่ผู้ที่คุ้มครองฉันอยู่ได้เลย และพอฉันพยายามคุยกับคนอื่นด้วยรอยยิ้ม มันก็จะลงเอยแบบนี้ตลอด ยิ่งไปกว่านั้นในชีวิตก่อน ฉันก็ไม่เคยมีโอกาสได้ยิ้มเลย พอมาตอนนี้ก็ลืมวิธียิ้มดีๆไปซะแล้ว เลยจบที่ฉันเป็นคนที่น่ากลัวต่อไป รอยยิ้มอันน่าสะพรึงกลัว ขอโทษค่ะ จะมีอะไรที่ฉันทำได้มากกว่านี้ไหมนะ ไม่สิ มันยังเร็วเกินไปที่จะมายอมแพ้แบบนี้ ฉันยังเหลือเวลาอีกตั้ง8 ปี ก่อนที่คอเดียกับเอมิเลียควรจะพบกัน ฉันสามารถเปลี่ยนอะไรบางอย่างได้ก่อนที่เหตุการณ์นั้นจะมาถึง ฉันไม่อยากตายอย่างน่าหดหู่เหมือนชีวิตก่อนนี้อีกแล้ว ฉันแค่ต้องการที่จะมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุข ชะตากรรมจากในนิยายนั่น ฉันจะหนีมันให้ได้